ตอนที่หกร้อยสี่สิบสาม เมื่อมองออกไปด้านหน้าแล้วก็จะพบกับภูเขามากมายที่ดูเหมือนมังกรกำลังนอนแผ่อยู่บนพื้นทำให้หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาเพราะว่ามันสามารถเรียกได้ว่ามีพลังฉีที่ไม่ธรรมดามากๆและแม้ว่าจะไม่ได้ตรวจสอบก็พอเดาได้เลยว่าที่ด้านใต้นี้จะต้องมีเส้นชีพจรนิรันดร์อยู่หลายสิบเส้นแถมยังมีเส้นชีพจรวิญญาณอยู่อีกนับไม่ถ้วนสหายตัวน้อยรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างชายชราชุดทองได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มหลินเทียนได้พยักหน้าของเขาพร้อมกับพูดว่าภูเขาที่รายล้อมทั้งหมดนี้เป็นเหมือนดั่งวงแหวนที่ปิดกั้นการรั่วไหลของพลังฉีแถมยังสามารถดูดกลืนพลังฉีจากโดยรอบและยังมีผนึกลึกลับซึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็นดินแดนแห่งพลังฉีเลยก็ว่าได้สีหน้าของชายชราถึงกับเปลี่ยนไปพลางพูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่าสมแล้วจริงๆที่เป็นถึงผู้ครอบครองเคล็ดวิชาฝังมังกรฉบับสมบูรณ์ที่สามารถตรวจสอบสถานการณ์ทั้งหมดของราชวงศ์เราได้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆก็เขาบอกแล้วว่าพี่ใหญ่หลินนั้นสุดยอดมากๆก่อนหน้านี้สภาพแวดล้อมภายในเส้นชีพจรเทพปีศาจบรรพกาลก็ไม่สามารถทำอะไรพี่ใหญ่หลินได้แม้แต่น้อยเซียเซียวอยู่ได้พูดออกมาชายชราได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มว่าเอาละเอาละพี่ใหญ่หลินของเจ้าสุดยอดที่สุดเลยแน่นอนว่าเซียเซียวอยู่ตระหนักได้ถึงน้ำเสียงหยอกล้อนี้ดีจึงได้ตอบกลับไปด้วยเสียงดุๆว่าท่านบรรพบุรุษใหญ่ท่านแกล้งข้างั้นหรือชายชราได้หัวเราะออกมาก่อนจะหันมองไปทางหลินเทียนแล้วพูดออกมาว่าสหายตัวน้อยพวกเราเข้าไปด้านในกันเถอะขอรับผู้อาวุโสหลินเทียนได้ตอบกลับไปและพยักหน้ากลุ่มคนพากันก้าวเดินเข้าไปภายในก่อนจะพบกับประตูอันใหญ่โตตะการตาแถมยังมีผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งคอยป้องกันอยู่ซึ่งหลังจากที่หลินเทียนได้เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วเขาก็พบว่ามันเป็นเหมือนกับเมืองเมืองหนึ่งหรือราชวังภายในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งแต่ว่าขนาดของมันแตกต่างกันเป็นอย่างมากเหมือนสวรรค์และโลกเขาได้หันมองออกไปยังเมืองเก่าแก่นี้ที่มีป้ายอักษรตัวใหญ่สลักเอาไว้ว่าราชวงศ์จีเสมือนกับภาพวาดที่งดงามและทรงพลังถึงขั้นเปล่งแสงจางๆออกมาทำให้เขาสามารถเดาได้เลยว่าคนที่สลักป้ายนี้จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าหรือว่าสูงกว่านั้นอย่างแน่นอนผู้เชี่ยวชาญมากมายคอยปกป้องประตูอยู่ที่ด้านหน้าด้วยพลังชีวิตที่แข็งแกร่งซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเป็นคนของราชวงศ์จีและหลินเทียนที่มาพร้อมกับชายชราเองก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเพราะว่าทหารยามที่นี่ให้ความเคารพชายชราคนนี้มากๆก่อนที่หนึ่งในนั้นจะเปิดประตูบานยักษ์นี้ออกวินาทีนี้เองที่หลินเทียนสัมผัสได้ถึงพลังฉีอันเข้มข้นยิ่งกว่าเก่าเหนือชั้นยิ่งกว่าสิบสองสำนักมากโข ไปกันเถอะพี่ใหญ่หลิน เซียเสี่ยวอยู่ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่น่ารัก หลินเทียนได้พยักหน้าให้กับนาง ก่อนจะก้าวเดินเข้าไป พบกับตำหนักขนาดใหญ่ ต้นไม้และก้อนหินมากมายที่ดูอลังการเป็นอย่างมาก ท่านบรรพบุรุษใหญ่ ทหารยามมากมายได้รีบวิ่งเข้ามาต้อนรับ ซึ่งระดับต่ำที่สุดในหมู่ของพวกเขา อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่เก้า ส่วนชายวัยกลางคนที่อยู่ในชุดสีม่วงทอง ที่เดินเข้ามาหลังจากนั้น อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋า ซึ่งแผ่แรงกดดันที่น่าเกรงขามออกมา ท่านพ่อ เซี่ยจิงเฟิงได้กล่าวทักทายออกไป ชายวัยกลางคนได้ยิ้มให้กับเซี่ยชิงเฟิง ก่อนที่เขาจะทำความเคารพชายชราชุดทอง หลินเทียนที่อยู่ข้างๆ ได้หันมองไปทางชายวัยกลางคนผู้นี้ และไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจักรพรรดิของราชวงศ์จีเสมือนสัมผัสได้ถึงสายตาของหลินเทียน จึงทำให้เขาหันมองออกไปด้วยสีหน้าที่สงสัยว่า แล้วนี่คือ ชายชราได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มว่า นี่คือสหายตัวน้อยหลินเทียน ที่เป็นคนช่วยชีวิตของชิงเฟิง และเสี่ยวหยูเอาไว้ เป็นเด็กหนุ่มที่มอบยาสมบัติกิเลนให้กับข้าในวันนั้น ชายวัยกลางคนที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ถึงกับผงะไป แขกผู้ทรงเกียรติ ชายวัยกลางคนผู้นี้เป็นจักรพรรดิของราชวงศ์จี ซึ่งมีสถานะสูงที่สุดภายในสวรรค์ชั้นที่สาม แต่กลับไม่ถือตัวเลยแม้แต่น้อย พร้อมทั้งรีบแสดงความเคารพหลินเทียน เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนก่อน เขาไม่เพียงแต่จะช่วยชีวิตของเซี่ยชิงเฟิง และเซี่ยเสี่ยวหยูเอาไว้ จากภายในเส้นชีพจรเทพปีศาจบรรพกาลเท่านั้น แต่ยังมอบยาสมบัติกิเลนให้ และทำให้บรรพบุรุษของพวกเขาที่กำลังจะหมดอายุไข ได้มีชีวิตอยู่ต่อกว่าอีกสองร้อยปี นี่จึงถือเป็นผู้มีพระคุณที่ใหญ่หลวงมากๆ จึงทำให้เขาที่เป็นถึงจักรพรรดิพลันรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆ เอาละเอาละชายชราได้พูดต่อด้วยรอยยิ้ม เข้าไปด้านในตำหนักจีกันเถอะ ตำหนักจีนั้นเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์นี้ และเป็นสถานที่สำหรับต้อนรับแขกอันทรงเกียรติเท่านั้น แน่นอนแน่นอน จักรพรรดิได้ตอบรับกลับไป หลังจากนั้นไม่นาน หลินเทียนและคนอื่นๆ ก็พากันเดินเข้าไปภายในตัวตำหนัก ขณะที่ตัวเขาได้แต่ผงะไป เพราะว่ามันถูกรายล้อมไปด้วยข่ายอาคมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นป้องกันหรือว่าโจมตี นี่จึงถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ จากข่าวลือแล้วได้ยินมาว่าสหายตัวน้อยเป็นปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่หก หรืออาจจะสูงกว่านั้น และดูเหมือนว่ามันจะไม่ผิดจริงๆด้วย ที่สามารถสัมผัสได้ถึงข่ายอาคมผู้พิทักษ์จากภายในนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลย ต้องรู้ก่อนนะว่ามันถูกอำพรางไว้ด้วยวิธีการพิเศษบางอย่าง ถึงขั้นที่ปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่เจ็ดเอง ก็ยังยากที่จะสัมผัสได้ แต่สหายตัวน้อยกลับตระหนักถึงมันได้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาถึง แน่นอนว่าชายชราชุดทองตระหนักดีว่าหลินเทียนได้เห็นอะไร และนี่จึงทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร เพราะมันไม่ได้ถือเป็นความลับอะไรนัก หลินเทียนได้ตอบกลับไปอย่างถ่อมตนว่า มีความรู้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นขอรับ สหายตัวน้อยนี่ถ่อมตนดีจริงๆเลยนะ ชายชราได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่เขาจะพูดต่อ เชิญนั่งเถอะ หลินเทียนได้พยักหน้าตอบ ก่อนที่เขาจะเดินไปนั่งข้างๆสองพี่น้องเซีย ระหว่างที่มีชายชราและจักรพรรดินั่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามของพวกเขา ไม่นานก็มีคนนำเอาชาและผลไม้วิญญาณเข้ามาเสิร์ฟ ชายชราในชุดสีทองและจักรพรรดินั้นสุภาพกับเขามากๆ ทำให้เขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย อ๋อใช่ สหายตัวน้อยเองก็อยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาระดับที่เก้าแล้ว และก็น่าจะตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้ในอีกไม่นาน หากว่าหลังจากนี้ต้องการอะไรก็บอกกับตาเฒ่าคนนี้ได้ แม้ว่าข้าจะแก่แล้ว แต่การช่วยเจ้าข้ามผ่านทันสวรรค์ มันก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไร หลังจากนั้นเขาก็พูดต่อด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นว่า ยิ่งไปกว่านั้นด้วยศักยภาพของสหายตัวน้อยแล้ว เขตแดนวิญญาณนิรันดร์จะต้องไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเจ้าอย่างแน่นอน และจะต้องก้าวข้ามไปยังสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไปแน่ๆ ดังนั้นทางเราก็จะเตรียมการเอาไว้ให้ หลินเทียนได้ได้ยินเช่นนั้น ก็ถึงกับมีสีหน้าซาบซึ้งในทันที ขอบพระคุณผู้อาวุโสมากๆขอรับ แต่รุ่นเยาว์ได้เตรียมพร้อมสำหรับการข้ามทันสวรรค์เอาไว้แล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องรบกวนท่าน หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดต่อว่า แต่รุ่นเยาว์เองก็ยังต้องการข้ามผ่านไปยังสวรรค์ชั้นที่สี่จริงๆ และเมื่อถึงเวลานั้นแล้วก็ต้องรบกวนท่านด้วยนะขอรับ ไม่รบกวนหรอก ชายชราได้โบกมือของเขา พร้อมทั้งหันมองออกไปทางเซี่ยชิงเฟิง แล้วพูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า หลังจากนี้ชิงเฟิงก็น่าจะก้าวผ่านไปยังสวรรค์ชั้นที่สี่เหมือนกัน เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหมือนกัน เจ้าไปด้วยกันก็ได้ เซี่ยชิงเฟิงได้พยักหน้า พร้อมทั้งหันมองออกไปทางหลินเทียน แล้วพูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า รู้สึกคาดหวังถึงวันที่พวกเราจะได้ไปยังสวรรค์ชั้นที่สี่กับน้องชายหลินจริงๆ ข้าเองก็เช่นกัน หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม เซี่ยชิงเฟิงนั้นมีศักยภาพที่สูงมากๆ เพราะแม้ว่าจะเป็นองค์ชายของราชวงศ์ แต่กลับเป็นคนที่มีมารยาทดีมากๆ ซึ่งการที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปกับคนประเภทนี้ ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ ข้าเองก็อยากจะไปด้วย เซี่ยเสี่ยวอยู่ได้ส่งเสียงสะท้อนออกมา เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ผู้คนภายในสถานที่แห่งนี้ต่างก็พากันผงะไป องค์หญิงน้อย อย่าเพิ่งรีบร้อนไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเถอะนะ ชายชราชุดทองได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม เซี่ยเสี่ยวหยูที่อยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้ ยังไม่ทันได้ตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดินภาด้วยซ้ำ แล้วจะปล่อยให้นางขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นที่สี่ได้ยังไงกัน แม้ว่าเบื้องหลังราชวงศ์ของพวกเขาจะไม่ธรรมดา และสามารถทำให้นางตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่พวกเขาก็ไม่ทำเช่นนั้น เพราะว่ามันจะเป็นการเติบโตที่น่ารังเกียจ และไม่มีผลดีอะไรที่พวกเขาจะอยู่บนจุดสูงสุดของสวรรค์ชั้นนี้ ดังนั้นจึงเป็นคนที่เข้มงวดกับลูกหลานในตระกูลมากๆ เพราะพวกเขาจะต้องพยายามไขว่คว้าพวกมันมาด้วยตัวเอง ผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว นี่มันเป็นปีที่มีรุ่นเยาว์ก้าวข้ามไปยังสวรรค์ชั้นที่สี่เยอะที่สุดจริงๆ ศักยภาพของพวกเขานี่ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะ จักรพรรดิได้พูดออกมา ชายชราชุดทองก็ได้พยักหน้าของเขา พร้อมกับพูดว่า เป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละ เด็กๆรุ่นนี้สามารถสร้างความประหลาดใจได้จริงๆ โดยเฉพาะสองพี่น้องเมื่อปีก่อน ที่เรียกได้ว่าเป็นคู่หูที่โดดเด่น และก็แข็งแกร่งยิ่งกว่าชิงเฟิงด้วยซ้ำ จักรพรรดิถึงกับผงะไป พร้อมทั้งถามออกมาว่า สองพี่น้องนั่นแข็งแกร่งยิ่งกว่าชิงเฟิงอีกงั้นหรือ สำหรับศักยภาพของเซี่ยชิงเฟิงนั้น ตัวของจักรพรรดิผู้นี้รู้ดีว่ามีอยู่ไม่ถึงห้าคนในคนรุ่นนี้ ที่สามารถเทียบกับลูกชายเขาได้ แต่ว่าตอนนี้ชายชราก็บอกว่าสองพี่น้องเมื่อหนึ่งปีก่อน แข็งแกร่งยิ่งกว่าชิงเฟิง จึงทำให้เขาประหลาดใจอย่างมาก เพราะเขาไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของสองพี่น้องภายในทวีปเชิงนี้มาก่อนเลย เจ้าที่เป็นจักรพรรดิดังนั้นจึงได้วุ่นๆอยู่กับเรื่องการจัดการต่างๆ จึงไม่รู้และมันก็คงไม่แปลก แถมข้ายังคาดเดาว่ามีอยู่น้อยคนนักในทวีปนี้ที่จะรู้จักเขา ชายชราได้พูดต่อว่า ระหว่างที่ข้ากำลังเก็บตัวฝึกตนอยู่ใกล้ๆกับประตูมิตินั้นข้าได้พบกับพวกเขาโดยบังเอิญ และบอกได้เลยว่าครั้งแรกที่ได้พบเห็นก็ถึงกับผงะไป เพราะพลังชีวิตของเขาหนาแน่นและเข้มข้นเหมือนดั่งมังกรและนกฟีนิกซ์เลยก็ว่าได้ ณนี่จักรพรรดิถึงกับผงะไป เพราะว่าชายชราที่แข็งแกร่งกับเอ่ยชมสองพี่น้องคู่นี้ขนาดนี้ เหมือนดั่งมังกรและนกฟีนิกซ์งั้นหรือ นี่ทวีปเชิง มีสองพี่น้องที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยงั้นหรือ หลินเทียนที่อยู่ข้างๆก็ได้แต่ผงะไป หลังจากที่ได้ยินคำพูดของชายชราทำให้เกิดภาพของไปจีฉีและไปเฉียว ว่าผ่านเข้ามาตรงหน้าของเขา และทำให้เขาอดที่จะถามออกไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้นไม่ได้ว่า ท่านผู้อาวุโส ทั้งสองพี่น้องที่ท่านพูดถึงมีรูปลักษณ์แบบนี้หรือไม่ หลินเทียนได้อธิบายรูปลักษณ์คร่าวๆของสองพี่น้องนี้ออกไป ชายชราได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา พร้อมกับพูดว่า เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ ทำไมสหายตัวน้อยรู้จักกันงั้นหรือ หลังจากนั้นเขาก็ได้ถามต่อด้วยน้ำเสียงที่ยิ่งประหลาดใจยิ่งกว่า หรือว่าสองพี่น้องคนนั้นจะเกี่ยวข้องกับสหายตัวน้อยกัน